Everest รุ่นไทเทเนียม 4x4 นะไดชาร์จมีขนาดใหญ่ถึง 250 แอมป์นี้คือบันไดไฟฟ้าคุณผู้ชม บันไดไฟฟ้าเนี่ยตัวนี้ถ้ารถติดเราก็ปล่อยเท้าออกจากเบรกนะ ปล่อยเท้าออกจากเบรกรถมันก็ไม่เดินหน้าซุ้มล้อก็เลือกใส่เป็นของวิกเตอร์นะครับ ยางเนี่ย เปลี่ยนขึ้นมาเป็นมิชลินตัวสปอร์ต Pilot SUV นี่ไม่ใช่กล้องบันทึกหน้ารถนะครับ มันคือกล้องที่จับตามืดมืดค่ำๆไม่เห็นว่าตรงนี้เป็นเหว แค่เราหักพวงมาลัยมาเนี่ยครับ เราเห็นหมดเลยว่าไฟตรงนั้นมันส่องมาให้เราตรงนี้เลยครับท้ายประมาณนี้คุณผู้ชมก็ออกมาเป็นทรงแบบ S สวัสดีผู้ชมท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel Max CAR168 นะครับ ก่อนรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ผมใน Channel YouTube ช่องนี้ด้วยนะครับ หากใครต้องการซื้อรถยนต์ Ford นะครับ ติดต่อผมมาได้กับเบอร์โทรกับลิงก์ ID Line ที่ผมทิ้งไว้ให้ตรงด้านล่างนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์โชว์รูมยอดขายอันดับหนึ่งในประเทศไทย เราส่งมอบรถมากกว่าเดือนละ 140 คันนะครับทุกเดือน วันนี้ผมพามาชมรถที่เห็นด้านข้างผมคันนี้คุณผู้ชม มันคือ Everest รุ่นไทเทเนียม 4x4 นั่นเองนะครับ ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าเห็นสภาพนี้ไม่ใช่รถเดิมนะครับ เป็นรถที่เราแต่งขึ้นมาใหม่ทั้งหมดนะครับ ทั้งไปเปลี่ยนจัดทรงเปลี่ยนล้อเปลี่ยนเบรกเปลี่ยนโช้คนะครับ ก็เดี๋ยวก่อนที่จะไปตรงชุดแต่งเนี่ยเดี๋ยวจะพามาดูรายละเอียดตัวรถของรุ่นนี้กันก่อนนะครับ รุ่นนี้จริงๆแล้วเนี่ย หลายๆ คนก็จะเถียงกันว่าตัวท็อปเนี่ยมันก็คือตัว Wildtrak อันนี้ไม่ท็อปจริง ๆ แล้วเนี่ยมันคือท็อปทั้งคู่นะครับไทเทเนียมเนี่ยมันเป็นตัวท็อปของ Ford มาเนิ่นนานแล้วนะครับ ตั้งแต่ยุคโบราณกาลตั้งแต่อดีตสมัยกรุงศรีอยุธยานะไม่ใช่นะ เป็นตัวท็อปของเขามานานแล้วที่ขึ้นชื่อว่าตระกูลไทเทเนียมนะครับเพียงแต่ว่า Wildtrak เนี่ยมันเป็นรุ่นที่ออกมาใหม่ก็คือมันแค่เสริมชุดแต่งมานิดๆหน่อยๆผมมีคลิปเปรียบเทียบให้คุณผู้ชมดูอยู่ว่า Wildtrak กับไทเทเนียมรุ่นไหนมันต่างกันตรงไหน มันราคาห่างกันแค่ 25,000 บาทถูกไหมครับ 25,000 มันห่างกันนิดเดียวก็ห่างกันแค่เรื่องของลายเบาะอะไรนิดหน่อยนะครับทีนี้เรามาดูในส่วนของตัวรถคันนี้กันก่อน ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยมันเป็นรถที่ตกแต่งมาเรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าสเกิร์ตล้อยางที่เห็นเมื่อกี้นะครับทีนี้ผมจะพามาดูส่วนของตัวพวก เครื่องยนต์ นิดหน่อยนะครับอ่ะ คันนี้ผมเคลือบ เซรามิกมาเรียบร้อยแล้วนะไม่อยากจะจับเยอะนะครับ วิธีเปิดเครื่องก็คือจับไม่โดนตัวรถแน่นอนนะเพราะคันนี้จะส่งมอบแล้ววันพรุ่งนี้เวลาบ่าย 2วันที่ 17 เดือน 7 นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2,000 คุณผู้ชมให้กำลังแรงม้าที่ 210 แรงม้าแรงบิด 500 เกียร์อัตโนมัติ e-shifter 10 สปีดนะครับเครื่องบล็อก 2,000 ตัวนี้นะครับเป็นอาหารอันโอชะของหนูเลยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยหนูมันชอบกัดมาก เราก็ใส่กันหนูให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับและสังเกตดูว่าพัดลมเนี่ยก็เป็นพัดลมไฟฟ้าก็จะมีกล่องรีเลย์ควบคุมพัดลมไฟฟ้าหมายความว่าเครื่องยนต์ทำงานเนี่ยสตาร์ทปุ๊บนะครับไม่ต้องถ่ายกำลังจากเครื่องมาให้ตัวพัดลมหม้อน้ำไฟฟ้าตัวนี้ก็คือว่าสตาร์ทเครื่องไปเนี่ยตัวพัดลมหม้อน้ำทำงานเองนะครับหมุนเองโดยการควบคุมจากรีเลย์นะครับ ก็คือเครื่องไม่ต้องไปโหลดภาระก็คือเครื่องเนี่ย210 ม้าทำงานเต็มที่ไปเลยไม่ต้องแบ่งกำลังมาให้ตัวพัดลมตรงนี้นะครับตัวนี้เป็นเบรกอิเล็กทรอนิกส์เบรก booster หรือที่เขาเรียกว่าเบรกไฟฟ้าคุณผู้ชมจะเห็นว่ากล่องแบบนี้เนี่ยนะครับมันจะมีอยู่เพียงแค่รถที่มันเป็นแบบตัวที่มี option ที่มันแบบเป็นกล่องเรดาร์หน้ารถนะครับซึ่งกล่องตัวนี้ก็คือเบรกไฟฟ้านั่นเองนะครับเบรกไฟฟ้าเนี่ย ข้อดีคือการทำงานของรถเอเวอเรสต์ที่เป็นตัวท็อปหรือว่ารถเอเวอเรสต์สปอร์ตพวก Stormtrak Raptor เนี่ยเป็นแบบนี้หมดนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะมันมีโหมดขับขี่ให้เลือกเยอะเช่นโหมดถนนลื่นโหมดลากพ่วงนะโหมดโคลนร่องโหมดออฟโรดพวกนี้นะครับ ทำให้การจ่ายน้ำมันเบรกแต่ละโหมดมันไม่เท่ากันใครที่ไม่เคยขี่เบรกไฟฟ้าจะรู้สึกมันเวอร์ๆนิดนึงเวลาเบรกเขาก็เลยส่วนมากลูกค้าจะต้องเปลี่ยนเบรกกันเพื่อให้แบบมีความมั่นใจยิ่งขึ้นจริงๆไม่ใช่ว่าเบรกเดิมมันไม่ดีนะครับคุณผู้ชมเบรกเดิมมันก็ใช้ได้ก็ดีนะครับเพียงแต่ว่าลูกค้าเนี่ยบางทีที่มีงบเนี่ยก็เปลี่ยนเบรกขึ้นมาก็แนะนำว่าเปลี่ยนเบรกขึ้นเพราะว่าจะได้ช่วยเรื่องของความปลอดภัยนะครับเพราะว่า จังหวะฉุกเฉินเนี่ยเราไม่รู้ว่ามันเบรกเนี่ยมันจะขนาดไหนแต่ถ้าเบรกที่เราทำมาแล้วเนี่ยมันมี pot เยอะขึ้นนะครับก็ช่วยให้รถเนี่ยหยุดได้เร็วยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเช่นอาจจะปกติเบรกเดิมอาจจะอยู่มาสัก10วิเบรกนี้อาจจะช่วยร่นระยะเวลาเหลือสัก6วิอะไรเงี้ยก็ยังช่วยได้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเทอร์โบนะครับเห็นว่ารุ่นนี้มันมีเทอร์โบทั้งหมด2ลูกคุณผู้ชม เทอร์โบ2ลูกเนี่ยมีลูกใหญ่กับลูกเล็กนะครับที่ทำงานร่วมกันลูกเล็กเนี่ยก็ทำงานในส่วนของตัวรอบตอนออกตัวนะครับส่วนรอบใหญ่เนี่ยจะไปทำงานในรอบที่มันใช้รอบสูงเพราะว่ารุ่นนี้เวลาที่มันมีการดันเนินอะไรเนี้ยเราต้องใช้รอบสูงนะครับก็จะเป็นเทอร์โบลูกใหญ่ในการเปิดทำให้เวลาการขับขี่เนี่ยมันเหยียบพุ่งค่อนข้างไวนะครับสำหรับตัว Everest 4x4 นะครับการดูแลรักษาไม่ต้องดูแลอะไรเยอะครับก็ดูแค่น้ำสีเขียวๆเนี่ยอย่าให้มันต่ำกว่าขีดข้างล่างก็คือขีดมิลแค่นั้นเองนะครับ การวาง ทุกอย่างท่อแอร์นะครับเขาคำนวณหมดแล้วว่าฝั่งนี้มันคือฝั่งเย็นนะครับโซนเย็นนะบริเวณนี้มันจะไม่มีนะความร้อน เยอะทำให้แบตเตอรี่วางตรงนี้ได้นะท่อแอร์วางบริเวณนี้ทำให้รถฟอร์ดแอร์เย็นไวรถฟอร์ดเป็นรถ รุ่นเดียวนะใน segment ที่ราคาแบบประมาณนี้ที่ปรับแอร์ manual ได้ถึงต่ำกว่า 15.5 นะครับนะถ้าเป็นทั่วไปก็จะอยู่มา 18 องศานี่ 15.5 แล้วมีฮีเตอร์ก็คือแอร์อุ่นให้ในตัวด้วยนั่นเองนะครับกล่องเก็บฟิวส์ถูกออกแบบมาอย่างดีนะครับเราสามารถที่จะล้าง ห้องเครื่องโดยการที่จะแบบ ฉีดน้ำฉีดอะไรเข้าไปได้เลยนะครับกล่องฟิวส์ไม่ช็อตแน่นอนเพราะว่าเก็บไว้อย่างดีนะครับตัวแบตเตอรี่เป็นแบต AGM คุณผู้ชม AGM คือเป็นเบาะเจลนะครับทุกวันนี้รถแทบทุกรุ่นเนี่ยแทบจะเป็นเบาะแบบนี้ไปหมดแบตแบบนี้ไปหมดแล้วหลายๆคนเคยบอกว่าไอ้แบตเนี้ยมันไม่ดีมันนู่นนี่นั่นทุกวันนี้ทุกค่ายหันมาใช้ AGM กันเกือบทั้งหมดแล้วนะครับแบตเตอรี่อย่างนี้ข้อดีคืออะไรครับหนึ่งคือมันมีโครงกิจด้านในที่คอยซับน้ำไม่ให้ของเหลวข้างในเนี่ยมันไหลออกมาโดนชิ้นส่วนอื่นเช่นเวลาที่เราไปออฟโรดหรือก็มีการเอียงขึ้นเช่นเอียงขึ้นฝั่งนี้นะเอียงไปเอียงมา มันจะกระเฉาะออกมาทำให้ไปโดนชิ้นส่วนอื่นแล้วก็แบตเตอรี่อาจจะน้ำมันจะหายไปไวนะครับอันนี้คือเป็นการแบบ กักเก็บเพื่อไม่ให้โดนชิ้นส่วนอื่นด้วยแล้วก็รักษาแบตเตอรี่ด้วยแบตเตอรี่ AGM เนี่ยมันจ่ายไฟได้แรงที่สุดนะเก็บไฟได้ดีนะครับจ่ายออกไปเนี่ยเจออะไรครับก็ไปเจอส่วนตัว alternator หรือว่าไดชาร์จไดชาร์จมีขนาดใหญ่ถึง250 แอมป์แล้วอยู่สูงประมาณนี้นะครับถามว่าวิ่งลุยน้ำก็ได้จอดแช่น้ำน้ำไม่โดนไดชาร์จสตาร์ทติดแน่นอนนะครับ ตัวห้องเครื่องของรถยนต์ Ford เนี่ยก็ประมาณนี้คุณผู้ชมทีนี้นะเดี๋ยวเราจะพาไปดูในส่วนของตัวการใช้งานอื่นๆของรถรุ่นนี้นะครับเรามาเริ่มกันในส่วนหน้ากันก่อนนะครับนี่คันนี้ผมทำการเคลือบมาเรียบร้อยแล้วเงาแวบนะครับ เงาแวบเลยนะกระจังหน้าเปลี่ยนใหม่เป็นกระจังหน้าของตัววิกเตอร์นะครับนะเขาทำกระจังหน้ามาเองด้วยเมื่อก่อนก็ทำแค่สเกิร์ตเดี๋ยวนี้พัฒนาทำกระจังหน้าด้วยนะครับนะทำให้อันอื่นไม่ได้ขายเลยเพราะอันนี้มันสวยจริงนะครับบางคนอาจจะเคยเห็นมีสติกเกอร์เป็นสีน้ำเงินสีขาวสีแดงใช่ไหมที่ติดกันนะครับอันนี้ก็ชุดนี้แหละนะแต่บางคนก็ไม่ใส่ม้านะครับบางคนก็ชอบม้าอันนี้เป็นม้าตัวเล็กนะครับม้าตัวเล็กทำเป็นสีทองนะครับอาจจะทองไม่เหมือนหรอกแต่มันก็คือเป็นสีทองแน่นอนนะครับสเกิร์ตก็แน่นอนแหละครับในเมื่อเราใส่ตัวชุดวิกเตอร์นะครับสเกิร์ตก็ต้องเป็นชุดของตัววิกเตอร์เขานั่นเองนะครับก็จะเป็นสเกิร์ตทรงประมาณนี้คุณผู้ชมเซ็นเซอร์4จุดยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ กล่องเรดาร์ยังมีให้ติดทำงานใช้งานได้เหมือนเดิมกล่องเรดาร์เนี่ยนะครับต้องบอกว่าการทำงานเนี่ยมันก็ทำงานควบคู่กับกล้อง ADAS กล้อง ADAS อยู่ตรงไหนอยู่บริเวณนี้นะครับนี่ไม่ใช่กล้องบันทึกหน้ารถนะครับมันคือกล้องที่จับสิ่งกีดขวางจับทุกอย่างสภาพแสงมันทำงานทำให้สามารถที่จะเปิดไฟหน้าอัตโนมัติได้ด้วยนะครับเชื่อมกับไฟสูงอัตโนมัติก็ได้ด้วยแล้วก็เชื่อมกับตัวเรดาร์เรดาร์มันก็มีทำให้รถมันมี Adaptive Cruise Control ก็คือขับเองเบรกเองรักษาระยะห่างให้ด้วยนั่นเองนะครับนี่คือข้อดีของตัวเรดาร์แล้วขับรถรุ่นนี้ผู้ชมบอกเลยว่าพาลูกเมียไปเที่ยวนะครับเราขับไปเนี่ยมีหมอกมีทัศนวิสัยไม่ดีเราเปิดใช้ระบบ Adaptive Cruise Control นะครับรถมันจะขับรักษาระยะห่างเองคันหน้าเบรกเราเบรกด้วยคันหน้าจอดเราจอดด้วยคันหน้าไปเราไปนะครับถ้ามันไม่เกิน3วินะครับนะถ้าอยากรู้ลึกการใช้งานแบบนั้นก็เวลามาซื้อผมเนี่ยผมก็จะพาลูกค้าไปทดลองขับแล้วก็ไป test ทุกท่านนะครับจะได้รู้สมรรถนะที่แท้จริงของรถก่อนการใช้งานเพราะรถคันละ2ล้านต้อง test อยู่แล้วนะเราไม่ใช่ว่ามันดูแค่ชุดแต่งแล้วก็ซื้อเลยนะครับเราก็ต้องเลือกนะมา test ด้วยมาลองขับด้วยนะครับแล้วก็ถ้าอยากแบบได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็มาพูดคุยกับผมได้นะหรือจะมาทดลองขับกันได้นะครับไฟหน้าเป็น Bi-Matrix LED คุณผู้ชมไฟตัวนี้ต้องบอกว่าการทำงานของไฟตัวนี้ มีไฟสูง auto ให้นะครับถ้าในระยะ 700 เมตรไม่มีแสงมากระทบบริเวณกล้อง ADAS ด้านหน้าตรงนี้ไฟสูงยกขึ้นให้เองแบบนี้เลยยก2อันเลยนะครับแต่เมื่อไหร่มันมีรถสวนมาฝั่งนี้คนขับฝั่งนี้ไฟสูงดับลงแต่ฝั่งนี้ไฟสูงยังอยู่แต่หันข้างออกไปอีกข้างหนึ่งอันนี้คือความฉลาดของไฟสูงที่เป็นของตัว Ford Ranger ที่อยู่ใน Bi-Matrix แล้วก็ Ford Everest Ford Raptor มีให้เหมือนกันหมดนะครับในส่วนของตัวไฟเลี้ยวที่มันมีให้อยู่ในตัวเนี่ยก็ยังมีให้นะครับถ้าสมมุติว่าบริเวณที่ผมยืนตรงนี้นะระนาบกับรถเลยนะครับในมุมตั้งฉากแบบนี้นะครับ ไม่มีรถยี่ห้อไหนมองบริเวณนี้เห็น ถ้าเราไม่ชะโงกหัวออกมาหรือหันหัวรถมานะครับ ตรงนี้คืออะไรอาจจะเป็นเหวก็ได้ เราอาจจะขี่ไปทางจังหวัดน่านช่วงเวลามืดมืดค่ำๆไม่เห็นว่าตรงนี้เป็นเหว แค่เราหักพวงมาลัยมาเนี่ยครับเราเห็นหมดเลยว่าไฟตรงนั้นมันส่องมาให้เราตรงนี้เลยครับคุณผู้ชม ทีนี้มาดูด้านข้างของรถคันนี้กันหน่อยนะครับ คุณผู้ชมเห็นอยู่แล้วแหละว่าต้นคลิปเนี่ยผมเปิดประตูมาเนี่ยบันไดมันออกมาแล้วนะครับ คันนี้คือบันไดไฟฟ้าคุณผู้ชม บันไดไฟฟ้าเนี่ยตัวนี้นะครับมันก็จะสามารถที่จะ เปลี่ยน ในส่วนของตัวสีได้นะครับ ไม่ใช่ว่ามันเป็นสีแบบที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยบางคนบอกว่ามันดูลิเกจังเลย แน่นอนแหละนะครับ เพราะมันมีให้เลือกหลายสีเราสามารถจะโหลดแอปจากมือถือนะครับ เพื่อทำการเปลี่ยนสีไฟบันไดพวกนี้ได้นะ ข้อดีคืออะไรเวลาลงเนี่ยพ่อแม่เราขึ้นลงเนี่ยมันขึ้นลงง่าย ต่อให้รถโหลด 2 นิ้วก็จริงถ้าเป็นบันไดเดิมเนี่ยมันก็ต้องก้าวขึ้นอยู่ดีนะครับ มันเหยียบไม่โดนบันไดมันแคบ อันนี้บันไดมันจะกว้างนิดนึงออกมาแบบนี้นะครับ เรามาดูในส่วนตัวล้อยางกันบ้างครับคุณผู้ชม คันนี้เป็นล้อขอบ 20 นะครับ ซึ่งล้อเดิมต้องบอกว่าล้อเดิมเนี่ย ก็คือขอบ 20 เหมือนกันนะครับ แต่ล้อเดิมเนี่ยมันจะกว้างอยู่ประมาณ 7.5 นิ้ว ซึ่งล้อนี้นะครับ เราเปลี่ยนมาเนี่ยกว้างอยู่ประมาณ 9 นิ้วคุณผู้ชม เป็นล้อ flow forming นะครับ เป็นของที่ A Vampire นั่นเอง เป็น flow forming เลย ล้อชุดนี้นะครับ แล้วคันนี้ไม่เหมือนชาวบ้านคืออะไรรู้ไหมครับ เปลี่ยนยางครับ ยางเนี่ย เปลี่ยนขึ้นมาเป็นมิชลินตัว Sport Pilot SUV นะครับ ซึ่งยางชิ้นนี้ผมบอกเลยว่า ได้เกรด A ทุกอย่างนะครับ ในเรื่องของค่า traction ค่าอุณหภูมิได้เกรด A หมด และยางตัวนี้สังเกตดูครับ บริเวณนี้ที่มือผมจับอยู่เนี่ย บริเวณนี้ มันมีลักษณะเป็นเหมือนสักหลาดครับโต๊ะสนุกอ่ะถ้าใครนึกไม่ออกเหมือนโต๊ะสนุกอ่ะ ตรงนี้นะครับ มันเป็นทำให้ยางเนี่ยมันมีความนุ่มเงียบ ยางนี่นุ่มเงียบจริง และรีดน้ำไม่ดีเรื่องของมิชลิน สังเกตดูครับตรงนี้ เขาจะมีร่องบอกแล้วก็มีตัวอักษร S1 นะขึ้นชื่อเลยว่าเป็นยางที่เข้าโค้งได้ดีแล้วก็หนึบด้วย มันเป็นรุ่นแบบสปอร์ตเลยอะนะครับ แต่มันจะมีเพียงแค่ไซส์ 265 เท่านั้น หมายความว่าคันนี้ใส่ยางไม่เหมือนชาวบ้านครับ ปกติแล้วเราจะต้องใส่เป็นตัว RTAT ระยะของยางเนี่ย 275 ถูกไหมครับ หรือว่า 305 แต่คันนี้ใส่ 265 เพราะลูกค้าบอกว่าเขาขี่ทางเรียบอย่างเดียว ต่อให้เป็น 4x4 บางคนเนี่ย 4x4 พี่ไม่ค่อยได้ขึ้นป่าลงห้วยพี่ไม่ได้จำเป็นต้องใช้ แต่ถ้าคนที่รู้จริงๆนะคุณผู้ชม 4x4 มันคือรถที่ปลอดภัยที่สุดในการวิ่งถนนนะครับ เราวิ่งถนนลื่นๆเนี่ย ถ้ารถขับเคลื่อน4ล้อนะครับ ยังไงซะโอกาสที่จะลื่นไถลน้อยมากๆนะ สังเกตดูรถแข่งนะ รถแข่งอย่างพวก Mitsubishi Evolution อย่างเงี้ย เป็นขับเคลื่อน4ล้อคุณผู้ชมนะครับ มันแรงด้วยมันต้องเกาะดีด้วย เพราะการขับ4ล้อเนี่ยมันเกาะทั้งล้อหน้าล้อหลังนะครับ คันนี้เปลี่ยนโช้คตัวท็อปเลยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนตัวปีกนก ของ Profender นะ เพราะว่าคันนี้ก็โหลดลง2นิ้วเหมือนกัน แต่ว่าระยะห่างอาจจะดูเหลือเยอะ เพราะว่าด้วยความที่ว่ายางเนี่ยนะครับ แก้มยางมันเพียง 50เองไง ปกติเราใส่แก้มยางประมาณ55 60 นะครับ จะดูสูงขึ้นมา อันนี้มันจะดูแบบเหลือเยอะ เพราะว่าใช้เป็นยางขอบแก้ม 50 แล้วเบรกเนี่ยนะครับ เปลี่ยนมาใหม่สังเกตดูนะครับ จานเนี่ยตรงนี้ คือ 410 มิลนะเห็นไหมจริงๆจานเบรกเดิมจะอยู่แค่นี้เนี่ยอยู่แค่ดำๆอย่างนี้ ประมาณนี้ อันนี้คือเปลี่ยนมาใหม่ขยายมาเป็น 410 มิลนะครับจานใหญ่ขึ้นเป็นจานเซาะร่อง แล้วก็ใส่เบรกของตัว Brembo นะครับเป็นตัว 21Z ตัวนี้มี pot ทั้งหมด 6 pot ก็คือลูกสูบ 6 ตัวนั่นเองนะครับ การใส่เบรกเนี่ยไม่ใช่ว่า เราจะใส่ร้านไหนก็ได้ ร้านที่ถูกที่สุดอะไรก็ได้ไม่ใช่นะครับร้านขายเบรกทุกวันนี้ร้านถูกสุดน่ะบอกเลยว่าอยู่ยากนะครับเพราะว่า งานเบรกเนี่ยเป็นงานที่สำคัญต่อชีวิตมากๆนะครับเพียงแค่เราเลียงลูกสูบผิดนะ ชีวิตเปลี่ยนเลยนะครับแล้วบางคนบอกว่า ทำไมเห็นบางคันเขาใส่เป็นจานแบบดำๆมาเลยคาร์บอน แน่นอนครับ ถ้าพี่เอาจานอย่างนั้นนะครับเบ็ดเสร็จจบชุดหนึ่งเนี่ยหลายแสนแน่นอนนะครับเป็นจาน high carbon อันนี้เราใช้เป็นจานแบบ อย่างนี้ก็พอแล้วนะครับเนาะทั่วไปนะที่ใช้งานได้ครับใช้งานได้ยาวๆด้วยเปลี่ยนแค่ผ้าเบรกเดียวส่วนมากจานเนี่ยโอกาสคดมีไหมมีครับนะจานคดเนี่ยมันเกิดจากอะไรได้บ้าง ที่ผมเคยเจอสายออฟโรดนะครับแล้วทำให้จานคดเนี่ยคือหนึ่งนะครับเกิดจากการวิ่งมาด้วยความเร็วมากๆหรือวิ่งมานานมากวิ่งมา 6-7 ชั่วโมง อยู่ดีๆเนี่ย ขี่ลงน้ำไปเลยสังเกตป่ะเคยแบบผมเคยไปกอเซโลเคยเจอรถฟู่เลย สักพักหนึ่งโหเบรกติดคาตาเลยอันนั้นที่เคยเจอนะครับนะเราก็ต้องอยู่ที่การใช้งานแล้วด้วยนะครับการที่จะลุยขนาดนั้นเนี่ยเราก็ต้องมาเช็คสภาพเบรกสภาพผ้าเบรกด้วยว่าผ้าเบรกมันทนร้อนได้กี่องศาผ้าเบรกเนี่ย ก็มีให้ลูกค้าเลือกเยอะนะครับมีทั้ง Brembo มีทั้ง Nexzter นะก็ทนความร้อนได้ประมาณ600องศาถึง800องศาก็มีให้เลือกหลายๆเกรดนั่นเองนะครับ แล้วก็เมื่อเรามาถึงด้านหลังคุณผู้ชมด้านหลังเนี่ยของ Everest เราก็เปลี่ยนเบรกเหมือนกันเราจะเห็นว่ามันจะมีเบรก2ตัวนะ เบรก1ตัว2ตัวซึ่งอันนี้คือเบรกมือไฟฟ้านะครับบางยี่ห้อใส่เท่ๆเฉยใช้งานไม่ได้อันนี้ใช้งานได้นะครับ นะเบรกมือไฟฟ้าเนี่ยถ้าเปลี่ยนผ้าเบรกทีนึงก็ประมาณ 3,000 ถึง 5,000 แล้วแต่ยี่ห้อนะแพงไหมแค่ผ้าเบรกไฟฟ้านะครับไม่รวมผ้าเบรกไอ้พวกนั้นนะครับและจานก็เปลี่ยนใหม่เหมือนกันเป็นจานขยายขึ้นแต่ว่าจานหลังมันจะเล็กกว่าจานหน้าไม่เท่ากันนะครับในส่วนของตัวด้านหลังเนี่ยของเอเวอเรสต์สังเกตดูว่าด้านหลังกับด้านหน้ามันสูงไม่เท่ากันนะครับอันนี้คือมันมีของอยู่นะซึ่งรถเดิมพื้นฐานมันสูงไม่เท่ากันอยู่แล้วด้านหน้าต้องเตี้ยกว่าด้านหลังต้องสูงกว่านิดนึงนะครับนะอันนี้มีของใส่อยู่ก็เลยอาจจะดูแบบคล้ายๆเท่าๆกันแต่มันไม่เท่ากันนะคุณผู้ชม ซุ้มล้อก็เลือกใส่เป็นของวิกเตอร์นะครับเป็นตัวแบบมีแบบ เป็นตะปุ่มตะป่ำประมาณนี้อันนี้ผมไม่อยากจับเพราะว่าเพิ่งเคลือบมายังไม่แห้งดีนะครับ ด้านท้ายคันนี้ทำอะไรบ้างคุณผู้ชมเปลี่ยนในส่วนของตัวไฟท้ายนะครับเป็นไฟท้ายแบบ X-Men นะเป็นไฟแดงขี่ยาวๆเลยนะไฟแดงขี่ยาวๆอย่างนี้เลยนะขออนุญาตเปิดรถให้ดู เนี่ยถ้าเราเหยียบเบรกหรืออะไรเงี้ยครับนะมันก็จะขึ้นมาเป็นตัวหนังสือแบบที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อกี้นะครับก็จะเป็นเส้นแบบนี้เวลาขับขี่ตอนกลางคืนแล้วก็เวลาเบรกนะครับนะด้านท้ายประมาณนี้คุณผู้ชมก็ออกมาเป็นทรงแบบ SUV แนวผู้ดีเลยนะครับเมื่อเราเดินขึ้นมาบนรถเราจะเห็นว่าด้านในรุ่นนี้จะมีไฟ Ambient Light ให้ไม่เหมือนรุ่นสปอร์ตนะจะไม่มี Ambient Light เห็นไหม Ambient Light ที่เป็นสีแบบฟ้าๆที่เราเห็นกันมองกันอยู่นะครับ จะเป็นประมาณนี้นะที่เป็น Ambient Light นะครับแล้วก็ข้างในพอเราเข้ามานะครับนะ พวงมาลัยเนี่ยก็เป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้าให้อยู่แล้วนะครับหน้าจอทุกอย่างถูก control นะครับผ่านบริเวณหน้าจอตรงกลางตรงนี้หมดคุณผู้ชมนะบริเวณตรงกลางตรงนี้ทุกอย่างเกียร์เป็นเกียร์ e-shifter นะเกียร์ไฟฟ้านั่นเองนะครับคือข้อดีอ่ะหมายความว่าเวลาเราขี่รถคันนี้เราอยู่เกียร์ D อย่างเดียวเลยนะครับถ้ารถติดเราก็ปล่อยเท้าออกจากเบรกนะปล่อยเท้าออกจากเบรกรถมันก็ไม่เดินหน้าไม่ถอยหลังนะครับรถไฟเขียวแล้วก็เหยียบไปใหม่นะรถเบรกแล้วก็เบรกต่อนะครับยกเท้าออกจากเบรกได้เลยนะคืออันนี้คือข้อดีถ้าเราลืมเปิดประตูออกไปมันก็จะทำการเข้าเกียร์ P ให้เองด้วยนะครับรถรุ่นนี้มีโหมดให้คันขับขี่เขาเรียกว่า Drive Mode คุณผู้ชม Drive Mode เราสามารถจะหมุนนะพอเราหมุน Drive Mode เนี่ยมันจะทำให้นะครับรถเนี่ย มันแสดงผลการขับขี่บริเวณด้านหน้าจะมีหลายโหมดให้เลือกที่ผมบอกตั้งแต่แรกนะครับโหมดโคลนร่องโหมดถนนลื่นนะครับโหมดทรายเป็นรถรุ่นเดียวนะที่มีโหมดทรายมาให้วิ่งในทรายได้นะครับโหมดโคลนร่อง ถนนลื่นเนี่ยถนนลื่นปุ๊บพอเป็นถนนลื่นปุ๊บมันจะกลายเป็นขับเคลื่อน4ล้อให้เองเห็นไหมนะครับอันนี้คือเป็นข้อดีนะครับแล้วหน้าจอก็เปลี่ยนสีด้วยนะเป็นสีออกฟ้าๆประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมทีนี้ในส่วนของตัวหน้าจอตรงนี้สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้ใครอยากดู Netflix YouTube ซื้อกล่องเข้ามาครับกล่องที่มันเป็นกล่องแบบ แปลงสัญญาณจากมือถือแล้วก็ดู YouTube ดู Netflix ได้นะครับหน้าจอนี้ใช้งานง่าย Adaptive Cruise Control ขี่ไปจะให้ล็อกความเร็ว120ทำไงจะให้ล็อก120กด1ครั้งปึ้งนะครับเนี่ยระยะห่างจากคันหน้า3ขีดนะจะเอากี่ขีดอ่ะคันนี้ใส่ Brembo ก็เลือกได้1ขีดก็ได้นะเบรกอยู่แน่นอนนะครับเนี่ยเลือกขีดนะครับสิ่งที่ผู้ชมหรือคนใช้รถรุ่นนี้จะไม่ชอบก็คือว่าระบบ lane keeping มันจะบังคับให้รถให้เราอ่ะอยู่ในเลนไม่ให้ออกจากนอกเลนนั่นเองนะครับรถตัวนี้นะเราก็ต้องมาคอยปิดทุกครั้งเวลาใช้งานถ้าคนไม่ชอบนะครับแต่ถ้าปิดไปแล้วระบบ Adaptive จะใช้งานไม่ได้นะครับนะ การเช็ค ระดับ AdBlue ดูในนี้ได้เลยเห็นไหมมันจะขึ้นมาว่าระยะทางเหลือ 11,000 กิโลเมตรเรากดเข้ามาเช็คบำรุงรักษารถยนต์นะครับจะมีบอกข้อมูล AdBlue อะไรมีให้เราเลือกหมดนะข้อมูล AdBlue ระดับ AdBlue เนี่ยเห็นไหม มีเหลือกี่ลิตรนะครับนะเติมได้ขั้นต่ำ 3.4 ลิตรมีกี่ลิตรข้อมูล AdBlue นะระยะทาง 11,000 กิโลเมตรที่วิ่งได้นะครับคุณภาพน้ำมันเครื่องเป็นยังไง คุณภาพเครื่องอยู่ 100% เห็นไหมถ้าเหลือ 20% เหลือสัก 10% ก็เปลี่ยนได้แล้วค่าความหนืดมันก็จะเปลี่ยนไปนะครับอ่ะสำหรับรถ Everest รุ่นนี้นะครับใครที่อยากได้แบบนี้นะครับก็เข้ามาหาผมที่โชว์รูมฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ได้หรือว่าจะโทรมาพูดคุยสอบถามกันได้นะครับเรื่องความปลอดภัยบอกเลยว่าเต็มหนึ่งแล้วเพราะว่าแอร์แบ็กถุงลมนิรภัยเนี่ย7ลูกครบทั้งคันครอบคลุมได้ทั้งครอบครัวด้านบนมีหลังคาแบบ moonroof sunroof ให้นะสามารถเปิดปิด moonroof เปิดปิดซันรูฟได้ที่มีมาให้นะครับคือครบแล้วในรถที่เป็นบรรดารถที่เป็น SUV แบบนี้คุณผู้ชมใครอยากได้รถคันนี้นะครับแบบนี้แต่งแบบนี้นะครับติดต่อเข้ามาผมที่เบอร์โทรที่ผมทิ้งไว้ข้างล่างได้วันนี้ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube Max CAR168 ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนผู้ชมสวัสดีครับ